สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแอดหนุ่มบนตัวเดียวครับ ทั้ง2ใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ 16/10 ครับ หวยออก 372 387 ของอาจารย์ก็เข้านะครับ หวยออก 372 งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ไม่ขึ้นบนนะครับ แต่ว่าลงล่างครับ 5 ลงล่าง หวยออก 037 95 ครับทุกท่าน เรามาดูงวดใหม่กันครับ 16/11 64 บนตัวเดียวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 6 ครับทุกท่าน 6 จะขึ้นบนหรือว่าลงล่างคุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูเนาะ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของนขก.หนุ่มขอนแก่นครับ เด่นบนมาตัวครับ อาจารย์ให้แนวทางมาที่ 456 ครับทุกท่าน 456 ตามนี้ครับถ้าจำไม่ผิดงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้านะครับ ถัดมาครับเด่นบนของอาจารย์สมหมายนะครับทุกท่าน อาจารย์ให้เด่นมาที่ 3 กับ 4 นะครับใบนี้อาจารย์ให้เลขเด่นมา 2 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 0 ครับทุกท่าน หวยออก 037 เนาะ งวดใหม่ก็ 34 ครับ อีกหนึ่งใบก็คือใบนี้นะครับทุกท่านเลขเด่นบนนะครับ อาจารย์ให้เด่นมา 3 ตัวใบนี้ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างสุดครับ 5 6 7 5 6 7 ครับงวดที่ผ่านมา 0 ตรงกันนะครับ เข้าเป็นเลขเด่นครับทุกท่าน งวดนี้ไม่ตรงเนาะลอง จับมามัดรวมกันดูครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์สมหมายทั้งสองข้อมูล ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของมนุษย์ล่าฝัน อาจารย์จะมีเลขวิ่งบนล่างมาให้นะครับ เรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดหนึ่งครับ ซ้ายมือครับ หวยออก 372 38 ของอาจารย์เข้า 7 นะครับทุกท่าน ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาหวยออก 037 95 ของอาจารย์ก็มาทั้ง 2 เลยนะครับ 0 ขึ้นบน 9 ลงล่างครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับ 16/11 64 วิ่งบนล่างอาจารย์ให้แนวทางมาตัวเดียวเองครับคุณผู้ชมครับงวดใหม่นี้ 4 ครับ จะขึ้นบนหรือว่าลงล่าง ลองนำไปเก็งกันดูนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดพัชมน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้านะครับ อาจารย์ให้เด่นมาที่9กับ0 0ก็ขึ้นบนครับ งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างครับ 16/11 64 3 กับ 4 ครับทุกท่าน 3 กับ 4 ตามนี้ครับแนวทางเด่นบน2ตัวมาตัวของแอดพัชมน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดพฤหัสครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า5นะครับลงล่าง งวดใหม่ก็7ครับทุกท่าน ตามนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า0นะครับ อาจารย์ให้เด่นมาที่0กับ2งวดใหม่ก็ตัวเดิมครับ2กับ0ครับทุกท่าน2กับ0อาจารย์ให้2กับ0มา3งวดติดเลยครับทุกท่านครับ ตามต่อครับลองนำไปเก็งกันดู ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์นะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ลงล่างนะครับอาจารย์ให้เด่นมาที่4กับ5แต่ว่า5ไปอยู่ล่างนะครับหวยออก95งวดใหม่ก็0กับ1ครับ0กับ1ตามนี้ครับแนวทางของแอดชวโรจน์ มาต่อกันที่แนวทางของบายนักคำนวณคนรุ่นใหม่นะครับ อาจารย์ให้เด่นมาที่2 3 5ครับ2 3 5งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี0กับ7นะครับมา2ตัวเลยครับพี่น้องครับหวยออก0 3 7ถัดไปอีกของอาจารย์ก็เข้า7นะครับ งวดใหม่ก็2 3 5ครับทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนของแอดจีนัน789กันบ้างครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับอาจารย์ให้เด่นมาที่4 5 6ครับ4 5 6งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า0นะครับหวยออก0 3 7แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ก็เดินดีนะครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับ4 5 6ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นคงที่นะครับบนล่าง1 3 5งวดที่ผ่านมา3ขึ้นบน5ลงล่างครับ งวดใหม่ก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับ1 3 5ตัวเดิม ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดตาครับทุกท่านอาจารย์จะมีแนวทางเด่นบนมาให้3ตัวนะครับเข้ามาแล้ว2งวด ซ้ายมือจะเป็นงวดวันที่ 16/10 ครับอาจารย์ให้เด่นมาที่3 4 5 นะครับ เข้า 5 ครับทุกท่านเข้า 3 นะครับ อยู่หลักร้อย งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 0 นะครับ อยู่หลักร้อยครับทุกท่าน งวดใหม่คือใบนี้ครับ 16 11 64 เด่นบนที่อาจารย์ให้มาครับ 012 012 ตามนี้ครับแนวทางแอดตา ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ครับเป็นแนวทางหลักร้อยบน งวดที่ผ่านมาผมลงให้เป็นงวดแรกก็ผ่านอยู่นะครับหวยออก 037 ของอาจารย์มี 0 ครับ งวดใหม่ก็ขวามือสุดเลยครับ 16 11 64 อาจารย์ให้แนวทางหลักร้อยมาที่ 79035 79035 ตามนี้ครับแนวทางของแอตตา ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ 79035 มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์อินทรีย์พเนจรกันบ้างครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 7 นะครับ กลับมาเดินต่อแล้ว หวยออก 037 ครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับทุกท่าน 16 พฤศจิกายน 64 แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มี 8213 ครับ 8213 ตัวไหนจะมาวินคุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับ แนวทางของอาจารย์อินทรีย์พเนจร มาต่อกันที่แนวทางของแอดมินโฮกันบ้างครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ก็กลับมาเดินแล้วนะครับคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 9 นะครับลงล่าง หวยออก 95 ลองมาดูงวดใหม่กันครับ 16 พฤศจิกายน 64 อาจารย์ให้เด่น 5 มานะครับ 10 หน่วยบนล่างอาจารย์ให้แนวทางมาที่ 1 กับ 5 ครับทุกท่าน 1 กับ 5 ตามนี้ครับแนวทางของแอดมินโฮ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดกุ้ง 10 ล่างครับทุกท่านสถิติก็เข้ามาเพียบเลยครับ บางงวดก็ไม่ตรงตามตำแหน่งเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เก่งได้หมดครับทุกท่าน งวดล่าสุดของอาจารย์ตรงตามตำแหน่งอยู่นะครับของอาจารย์เข้า 9 ตรงนี้ครับ ถัดไปอีกของอาจารย์มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ 38 งวดใหม่ก็อยู่ในส่วนตรงนี้ครับ 16 11 6 4 10 ล่าง เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มี 3 8 4 9 0 ครับ 3 8 4 9 0 ตามนี้ครับแนวทาง 10 ล่างแอดกุ้ง ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางหลัก10ล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์กันบ้างครับงวดล่าสุดของอาจารย์เข้า5นะครับทุกท่าน ของอาจารย์มี5ตรงนี้นะครับหวยออก95เข้ามาแล้ว4งวดนะครับทุกท่านครับก่อนหน้านั้นของอาจารย์ก็เดินดีมากเลยนะครับ งวดใหม่คือใบนี้ครับหลัก10ล่าง16 11 6 4เลขเด่นที่อาจารย์ให้มามี951ครับ951ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์พีรัชชัยกันบ้างครับเป็นข้อมูลเด่นล่าง แนวทางของอาจารย์เข้ามา2งวดติดแล้วนะครับ ซ้ายมือครับแนวทางของอาจารย์เข้า3หวยออก38ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า5นะครับหวยออก95อาจารย์จะมีแนวทางเด่นล่างไม่4ตัวนะครับ งวดใหม่คือใบนี้ครับ16 11 6 4เด่นล่างที่อาจารย์ให้มามี2567ครับ2567ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์พีรัชชัย มาต่อกันที่แนวทางของแอดหวานกันบ้างครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า5นะครับคุณผู้ชม เข้าตรงนี้นะครับงวดเก่าเข้า5ครับหวยออก95งวดใหม่ก็ตามนี้เลยครับ16 11 6 4เด่นล่างอาจารย์ให้แนวทางมาที่159ครับ159ตามนี้ครับแนวทางแอดหวาน มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ชวโรจน์กันบ้างครับเป็นข้อมูลเด่นล่าง ซ้ายมือครับแนวทางของอาจารย์เข้า3หวยออก38ครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า5ครับหวยออก95งวดใหม่คือใบนี้ครับ16 11 64ครับเด่นล่างอาจารย์ให้แนวทางมาที่024นะครับ024ตามนี้ครับแนวทางของแอดชวโรจน์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ